การใช้ชีวิตในปัจจุบัน แม้เราจะระวังทุกอย่างดีแค่ไหน ก็ไม่อาจหลีกหนีความเปราะบางจากความเสี่ยงต่างๆ รอบตัวได้ ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราทุกคนต่างดำรงอยู่บนความไม่แน่นอน หน้าที่การงาน ครอบครัวที่เรารัก อนาคตหลังเกษียณ หรือความฝันที่รอวันให้เป็นจริง องค์ประกอบความสุขของการใช้ชีวิตเหล่านี้ คุณรู้ไหมว่าเราวางแผนได้ SCB Protect จึงถือกำเนิดขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ที่จะร่วมสร้างสรรค์ความคุ้มครองทางการเงินให้กับสังคมไทย ด้วยบริการที่เป็นเลิศ จากเทคโนโลยีที่ทันสมัย และบุคลากรมืออาชีพ
SCB Protect มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความแข็งแรงทางการเงินให้กับสังคมไทย โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต และประกันภัยที่หลากหลาย ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยบุคลากรมืออาชีพของเรา ที่พร้อมที่จะให้บริการที่เป็นเลิศกับลูกค้า เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าของเราจะพร้อมที่จะรับมือกับทุกความเสี่ยงของชีวิตค่ะ
ด้วยบุคลากรมืออาชีพ และเทคโนโลยีที่นำสมัย เรามุ่งมั่นที่จะสร้างความคุ้มครองให้กับลูกค้าของเราในทุกๆวัน ด้วยการค้นหาความต้องการของลูกค้า ให้คำแนะนำที่เหมาะสมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าที่สุด ผ่านช่องทางต่างๆของเรา เราการันตีมาตรฐานการบริการเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า พร้อมสนับสนุนการทำงานด้วยอุปกรณ์ดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบเพื่อตอบสนองความต้องการลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว เรามีผลิตภัณฑ์ที่คุ้มครองครอบคลุมทุกช่วงเวลา ตั้งแต่การหารายได้ การใช้จ่าย การออมเงิน และการส่งต่อมรดกให้กับคนที่เราห่วงใย ผ่านความคุ้มครอง 4 กลุ่มหลักที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงได้สำหรับทุกคน ด้วยบริการ 3 ช่องทางหลักคือ ทางดิจิทัล ทางโทรศัพท์ และทางที่ปรึกษาด้านความคุ้มครอง พวกเรา SCB Protect ยึดมั่นการทำงานด้วยความใส่ใจ ในงานที่ทำในเพื่อนร่วมงานและในลูกค้าของเรา เปิดใจกับสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ไว้ใจได้ที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่างซื่อสัตย์สุจริต ตั้งใจ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการทำงาน วันนี้เราพร้อมแล้ว ที่จะช่วยคัดสรรความคุ้มครองที่คุ้มค่า เข้าใจง่ายและเข้าถึงได้สำหรับทุกคน เพื่อช่วยให้สังคมไทยเข้มแข็ง และเติบโตอย่างยั่งยืน ดังเช่นสัญลักษณ์ของเราที่สื่อถึงชีวิตที่สดใส ทันสมัย ในความเรียบง่าย และสามารถใช้ชีวิตยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นใจ แม้ในสภาวะที่เปราะบางจากความเสี่ยงมากมายรอบตัว ก็ยังคงมีความสุข เพราะได้รับความคุ้มครองผ่าน SCB Protect ที่เสริมรากฐานความมั่นคงแข็งแกร่ง จากไทยพาณิชย์มาช่วยรองรับทุกสถานการณ์ชีวิต SCB Protect คุ้มครอง คุ้มค่า เคียงข้างคุณ
มีอะไรจะประสบความสำเร็จได้ถ้าเราไม่ลงมือทำสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปริษาคุณาสินนพภาหรือพี่เอค่ะกับรายการตีบวก skill เพิ่มความชิลในการลงสนามค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆเทปนี้นะคะก็จะเป็นอีกเช่นเคยค่ะที่เรามาพบกันทุกวันพฤหัสบดีนะคะมีคอมเมนต์เข้ามามากมายเลยค่ะหลายๆคนก็ไม่กล้าที่จะสอบถามเข้ามาทาง Facebook นะคะก็มีการสอบถามเข้ามาทางแชทไลน์ก็มีนะคะตรงนี้เนาะอาจจะเขินกันบ้างเล็กน้อยนะคะไม่เป็นไรค่ะอย่าลืมนะคะพี่เอ๋จำพวกเราทุกๆคนได้ค่ะมีอะไรสอบถามกันเข้ามานะคะเพื่อเป็นการแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆเนาะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็คงยังมาติดตามกันต่อในเรื่องของตัวแผนความคุ้มครองนะคะของเราจำได้ไหมคะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะคะก็จะเป็นในเรื่องแผนของการคุ้มครองรายได้เนาะยังมีนะคะอีก3แผนนะคะที่สามารถจะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าตอนที่เราไปลงสนามได้และหลายคนบอกว่าตัวแผนคุ้มครองรายได้นะคะเป็นแบบประกันนะคะที่เรานำเสนอไปด้วยคุ้มตลอดชีพพลัสเนี่ยนะคะเป็นแผนประกันที่ดีมากๆเลยลูกค้ารู้สึกพอใจนะคะในส่วนของการที่ไปลดความกังวลใจของเขานะคะในเรื่องของการที่ว่าความคุ้มครองไม่จำเป็นจะต้องรอในส่วนของที่นะคะเราจะจากไปก่อนเวลาอันควรหรือว่าเราจะรอครบกำหนดสัญญาในช่วงของระยะเวลาที่เราจะมีอายุยืนนะคะตัวนี้แต่ว่าในเรื่องของตัวความคุ้มครองนะคะที่จะเปลี่ยนเป็นในเรื่องของการจ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะคะยังจำกันได้ไหมเนาะก็จะมีการพูดคุยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะหรือมีคำถามเข้ามาว่าเอ๊ะตัวนี้มันจะสามารถเอาตัวของผลิตภัณฑ์อื่นๆอะไรเข้าไปเสริมได้บ้างแล้วก็มีนะคะในส่วนของที่น้องสอบถามเข้ามาว่าผลิตภัณฑ์ตัวคุ้มครองรายได้ที่ไปนำเสนอให้กับลูกค้าเนี่ยอาจจะมีบางโจทย์ที่ลูกค้าบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่มันอาจจะไม่มีเงินคืนระหว่างทางซึ่งตอนนี้ลูกค้าอาจจะมีการที่บอกว่านะคะนำเงินฝากของธนาคารเนี่ยนะคะไปฝากไว้ด้วยเงินรูปแบบของการฝากประจำแต่ดอกเบี้ยอันน้อยนิดนะคะมันทำให้ในส่วนของการลงทุนเนี่ยมันไม่เกิดผลตอบแทนที่กลับมาสำหรับวันนี้นะคะในเทปนี้เนี่ยคือพี่เอ๋จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่ามันยังมีในส่วนของตัวแผนนะคะอีกแผนหนึ่งที่ต้องบอกว่าน้องๆ PC หลายๆคนเนี่ยนะคะก็มีการขายแบบประกันหรือแผนนี้เข้ามาเขาเรียกว่าคุ้มออมสุข จำกันได้ใช่ไหมคะตัวนี้เพราะมีเงินจ่ายคืนให้กับลูกค้าทุกๆปีเลยนะคะลูกค้าสามารถที่จะทำการนะคะรองรับด้วยหน้าสมุดบัญชีธนาคารเอามาให้กับที่บริษัทนะคะเพื่อทำการโอนบัญชีเข้าทุกๆปีเลยแล้วที่สำคัญค่ะแผนประกันตัวนี้นะคะเป็นแผนที่เราบอกว่านำเสนอง่ายๆนะคะมีความคุ้มครองในส่วนของกรณีเสียชีวิตที่นะคะ2ช่วงแล้วผลตอบตัวคุ้มครองเนี่ยนะคะต้องบอกว่าสูงมากๆเลยนะคะรวมถึงถ้าเกิดไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องมีการจ่ายในส่วนของค่ารักษา ส่วนของการเสียชีวิตนะคะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวครบสัญญาให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างที่บอกค่ะไฮไลท์เป็นการเก็บออมง่ายๆเก็บออมอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นชื่อก็เลยเป็นคุ้มออมสุขไงคะ แต่ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านะคะเราสามารถที่จะไปนำเสนอลูกค้าได้ด้วยรูปแบบนะคะ2รูปแบบหลักๆเลยนะคะถ้าอย่างที่พี่เอ๋บอกไปว่าบังเอิญเราเจอลูกค้าที่อยากในเรื่องของอยากได้เรื่องของคุ้มครองรายได้ทุนประกันที่สูงนะคะตรงนี้แต่ก็อยากได้เงินออมระหว่างทางตัวนี้ค่ะมันสามารถที่จะแบ่งตัวเงินออกมาได้2ก้อนนะคะก้อนแรกก็คือเป็นเรื่องของการคุ้มครองรายได้ก้อนที่2เป็นเรื่องของการเก็บออมอันนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการที่บอกว่านะคะแบ่งเงินมาให้เกิดผลตอบแทนที่สูงขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่านะคะตัวนี้สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้านะคะก็จะมีอีก2กลุ่มเช่นเดียวกันกลุ่มแรกนะคะที่วันนี้พี่เอ๋จะพูดกับพวกเราก็คือกลุ่มของคุณพ่อคุณแม่ที่รู้สึกว่ามีความกังวลใจอยากจะให้นะคะ ตัวของผล การออมตัวนี้นะคะเป็นเรื่องของการออมด้วยทุนการศึกษา ตัวนี้ค่ะเราสามารถจะเอาคุ้มออมสุขนะคะไปนำเสนอได้วิธีการนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะต้องรู้สึกว่าอยากจะให้ลูกได้เรียนสูงๆนะคะเรียนที่โรงเรียนดีๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยนะคะการจบก็ต้องปริญญาตรีแล้วเนาะสมัยนี้นะคะทีนี้เราบอกว่านะคะเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะเก็บออมเพื่อเป็นทุนการศึกษาลูกอย่างแรกเลยค่ะนะคะตัวนี้การเก็บออมลักษณะนี้นะคะเราต้องมีการพูดคุยอธิบายลูกค้าฟังว่าการตอบโจทย์ตรงนี้25 ปีที่จะรับเงินครบสัญญาแน่นอนละค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่นะคะเพิ่งจะมีการนะคะสร้างครอบครัวหรือว่าเพิ่งจะมีลูกเล็กๆอันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะเขาบอกว่านะคะ25 ปีนะคะเป็นเงินก้อนโตที่เราจะสามารถส่งมอบให้กับลูกณวันที่เขานะคะเขาเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์ทั่วไปเนอะเขาก็บอกว่าถึงวัยเบญจเพสแล้วล่ะวัยเบญจเพสอย่างน้อยเนี่ยนะคะจบปริญญาตรีแล้วล่ะแสดงว่าตัวเงินก้อนนี้มันอาจจะส่งต่อไปให้กับลูกระหว่างทางของเงินจ่ายคืนตัวนี้มันก็จะมีการส่งต่อไปนะคะทุกๆปีแต่ว่าเราจะต้องมีการตั้งเป้าหมายในการออมไว้ให้อย่างชัดเจนหรืออย่างที่บอกค่ะเก็บไว้เพื่อทุนการศึกษาลูกหรือเป็นในเรื่องของการที่บอกว่าเงินก้อนแรกที่จะส่งต่อให้กับลูกเพื่อนะคะจะไปเป็นการสร้างนะคะการทำงานหรือการเริ่มต้นเพราะมีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเหมือนกันค่ะว่าโอเคในเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยอาจจะมีการวางแผนไว้ด้วยเงินฝากหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะตรงนี้เพราะว่าลูกค้าเราส่วนหนึ่งก็คือเป็นลูกค้าเงินฝากของธนาคารไทยพาณิชย์แต่ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกตัวคุ้มออมสุขจะตอบโจทย์ได้ด้วยการที่ว่าการเก็บออมนะคะทีละเล็กทีละน้อยและเป็นเงินก้อนโตในอนาคตตัวนี้มันก็จะส่งต่อให้ว่าเป็นเงินก้อนให้สำหรับลูกเราในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูต่อค่ะว่าในส่วนของตัวการออมสุขตัวนี้นะคะมันจะตอบโจทย์ให้กับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงของวัยทำงานคนวัยทำงานหรือน้องๆเรา PC เองก็แล้วแต่นะคะถ้ายังจำกันได้เราเจอกันในส่วนของที่เรา onboard กันนะคะตรงนี้เราก็จะทราบว่า ตัวในส่วนของตัวการออมตัวนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องของการที่ว่าเก็บออมออมแบบไหนคะออมแบบมีวินัยออมแบบอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เป็นการออมแบบที่ถอนระหว่างทางไม่ได้ตัวนี้นะคะก็จะสามารถตอบโจทย์ให้มีเงินก้อนหนึ่งยกตัวอย่างเหมือนที่บอกค่ะน้องๆ PC เริ่มงานตอนนะคะอายุประมาณ25ดังนั้นการตอบโจทย์ตรงนี้มันจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของตอนที่เราอายุ50ปีนะคะเพราะว่าตัวแบบคุ้มออมสุขเนี่ยจะมีระยะเวลาของครบสัญญาคือ25ปีซึ่งช่วง25ปีถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยนะคะจบที่25ปีตอนนั้นอายุ50เราสามารถที่จะเกษียณอายุอย่างสบายๆเลยอย่างที่บอกค่ะเมื่อไรก็ตามที่เราอยากเกษียณอายุแบบสบายๆมีเงินก้อนได้ท่องเที่ยวไม่ต้องทำงานนะคะตรงนี้ผลตอบแทนก็ยังได้อย่างสม่ำเสมอนะคะตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของวัยทำงานที่อยากจะมีเงินก้อนอย่างชัดเจนหรือนะคะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าเงินก้อนแม้จะกระทั่งก่อนเกษียณหรือหลังเกษียณก็ดีนะคะคุ้มออมสุขตัวนี้ตอบโจทย์ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าตัวคุ้มออมสุขเนี่ยนะคะเรามาทวนกันนิดนึงค่ะว่าในส่วนของตัวแผนนะคะเขาบอกอะไรบ้างแผนตัวนี้นะง่ายๆเลยค่ะก็คือเป็นเรื่องของการเก็บออมนะคะทุกๆปีปีหนึ่งจำกันได้ไหมคะแผนเรามีทั้งหมด3แผนเนาะก็คือความคุ้มครอง 100,000 300,000 แล้วก็ 500,000 ค่ะนะคะตัวนี้นะคะก็จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าทุกๆปีจะมีเงินคืนให้ยกตัวอย่างค่ะแผนที่น้องๆขายกันแล้วก็เก็บง่ายๆเก็บแบบสบายๆนะคะจำนวนรายทุกวันวันละ1ราย1ราย1รายตรงนี้นะคะเป็นการขายแบบที่ให้ลูกค้าเก็บออมแบบสบายๆเก็บแบบมีวินัยเก็บแบบสม่ำเสมอแล้วก็เก็บแบบมีผลตอบแทนแน่นอนนะคะตัวนี้เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้เรามีเงินจ่ายคืนให้ยกตัวอย่างเช่นนะคะลูกค้าอายุ35ปีเบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ 8,971 บาทตรงนี้ก็จะได้ความคุ้มครองอยู่ที่ 100,000 บาทแต่ค่ะไม่ค่ะตัวนี้นะคะความคุ้มครองต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากไปก่อนนะคะในช่วง10ปีแรกเรานะคะมีการจ่ายตัวความคุ้มครองให้ถึง 150,000 บาทค่ะหรือ 150% ยังจำกันได้ไหมคะเราทวนกันนิดนึงนะคะแต่หากบังเอิญค่ะตัวนี้นะคะความคุ้มครองนะคะที่กรณีจากไปเกิดขึ้นในช่วง11ปีนะคะหลังจนถึงอายุ25ปีของตัวกรมธรรม์บริษัทนะคะจะทำการจ่ายตัวความคุ้มครองตรงนี้ให้ถึงสูงถึง 200,000 บาทซึ่งหรือคือ 200% เห็นไหมคะตัวนี้ความแตกต่างของมันในเรื่องความคุ้มครองมันสูงมากถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีการแบ่งการออมออกมาฝากเงินกับธนาคารตรงนี้นะคะเผื่อไว้ใช้ฉุกเฉินแต่การฝากลักษณะของนะคะที่เป็นรูปแบบการออมประกันชีวิตตัวนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่บอกว่าเก็บอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันแต่เราจะไม่สามารถถอนออกมาใช้ระหว่างทางได้แต่เป้าหมายมันมีอย่างชัดเจนค่ะว่าเราจะมีเงินก้อนเนาะเพราะตัวนี้เราบอกว่าเมื่อครบสัญญาไม่ได้เกิดเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เราจะมีตัวความคุ้มครองในส่วนของตัวเงินครบสัญญาคืนให้กับลูกค้าคือ 150,000 บาทค่ะ หรือนะคะตัวนี้อย่างที่บอกค่ะอาจจะมีมูลค่าที่มันสูงกว่าเดิมได้นะคะสูงกว่าเดิมหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าครบสัญญานะคะเราบอกว่าตัวกรมธรรม์เราจะจ่ายคืนให้ก็คือ 150,000 บาทแต่บังเอิญว่ามูลค่าหรืออายุณที่วันลูกค้าทำประกันเนี่ยมันมีการที่ได้มูลค่าสูงกว่า 150,000 บาทบริษัทก็จะทำการจ่ายตัวนั้นให้เช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญนะคะไฮไลท์ของตัวนี้ค่ะเป็นในเรื่องของเงินจ่ายคืนนะคะทุกๆปีจะมีเงินจ่ายคืนให้ถ้าเราเริ่มต้นที่ความคุ้มครอง 100,000 บาทนั่นหมายความว่าทุกๆปีเราจะได้เงินคืนก็คือ 1,000 บาทตัวนี้ง่ายๆเลยค่ะคุณลูกค้าจะสามารถเห็นนะคะในส่วนของนะคะตัวเงินที่โอนเข้าทุกๆปีนะคะทุกๆปีกรมธรรม์จะมีเงินโอนเข้าเลย 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทดังนั้นแสดงว่าถ้าคุณลูกค้ามีการโอนเข้าบัญชีแล้วไม่ได้นำเงินก้อนนี้ออกมาใช้เราลูกค้าเองนะคะคุณลูกค้าเองก็จะได้ในส่วนของตัวดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารด้วยเช่นเดียวกันค่ะเห็นไหมคะข้อดีของตัวคุ้มออมสุขเนี่ยนะคะเป็นตัวที่บอกว่ามันมีเป้าหมายของตัวเงินที่จะได้ในอนาคตอย่างชัดเจนน้องๆหลายๆคนนะคะพี่ก็เห็นว่านะคะทุกคนเนี่ยนะคะสนใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบประกันตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะว่า1เป็นการออมแบบสบายๆออมก้อนเล็กแต่ได้เงินก้อนใหญ่ในอนาคตและที่สำคัญเรายังมีเงินนะคะคืนระหว่างทางให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ต้องบอกว่านะคะมีการนำส่งงานเข้ามาทุกๆวันเนี่ยนะคะ อย่างมากมายเลยทุกๆพื้นที่เลยเนาะแล้วที่สำคัญเลยอย่างที่บอกค่ะพื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่หลักเลยที่สำคัญเพราะว่าลูกค้าวันนี้ต้องการหาผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะคะที่ให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็มีในส่วนของเงินนะคะที่จะได้การันตีอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะบอกน้องๆว่าตัวนี้มันเป็นไฮไลท์จริงๆค่ะนะคะในเรื่องของการออมเพราะว่าเรื่องของระยะเวลาชำระเบี้ยนะคะตรงนี้ก็สั้นด้วยแค่15ปีเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ยังคงได้เงินจ่ายคืนอีกนะคะน้องๆหลายๆคนก็เอ๊ะกังวลใจว่าถ้าอยู่ชำระเบี้ยไปแล้วสำหรับตัวแบบประกันแบบนี้มันจะมีในส่วนของเงินจ่ายคืนที่ได้อยู่หรือเปล่าเงินจ่ายคืนการันตีให้แน่นอนค่ะตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่1เลยนะคะจะได้ตัวเงินจ่ายคืนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นนะคะในส่วนของการออมค่ะอย่างที่บอกถ้าออมเป็นรายเดือนนะสบายมากเลยนะคะเดือนหนึ่งเพียงแค่ 600-700 บาทเท่านั้นเองดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าต้องการที่จะได้เป้าหมายของเงินก้อนที่ก้อนใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะมีการวางแผนให้กับลูกค้านะคะว่าโอเคตรงนี้นะคะลูกค้าต้องการที่จะได้ตัวเงินจ่ายคืนหรือว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยอยากจะตั้งเป้าหมายนะวันที่นะคะเขามีการเก็บออมไป25ปีแล้วเป็นเงินก้อนเท่าไหร่นะคะตัวนี้เราก็สามารถที่จะมีการคำนวณให้กับลูกค้าได้นะคะ Smart Plus หรือว่าตัวแซมยังจำกันได้ไหมคะตัวนี้เนาะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะคำนวณเป้าหมายให้กับลูกค้าได้นะคะแล้วก็วางแผนให้กับลูกค้าได้ การออมนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าออมเป็นรายปีเนาะก็จะง่ายนิดนึงนะคะเมื่อมีการชำระเบี้ยปีแรกปุ๊บปีที่2นะคะก่อนชำระเบี้ยก็จะมีเงินจ่ายคืนให้นะคะดังนั้นนะคะเราจะเห็นว่าตัวคุ้มออมสุขเนี่ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการเรื่องของให้เป็นทุนการศึกษากับลูกหรือว่าในเรื่องของตัวที่บอกว่านะคะน้องๆเพิ่งจบงานนะคะหรือเป็นวัยทำงานที่เพิ่งเริ่มต้นอยากจะวางเป้าหมายว่าเมื่อไรก็ตามนะคะที่ถึงช่วงเวลาก่อนเกษียณอายุหรือแม้กระทั่งหลังเกษียณอายุก็แล้วแต่จะมีเงินก้อนโตตัวนี้คุ้มออมสุขก็สามารถตอบโจทย์ได้นะคะแค่แบบประกันแบบเดียวเป็นเรื่องของการออมแต่มันสามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้หลากหลายนะคะก็อยากจะฝากน้องๆนะคะในเรื่องของการค้นหาความต้องการเนี่ยเราเจาะลงไปให้ได้เจาะลงไปให้ลึกนะคะแล้วเราจะเห็นว่ามันสามารถจะตอบโจทย์ได้หลากหลายทีเดียวเลยค่ะตัวนี้เป็นไฮไลท์แล้วที่สำคัญค่ะนะคะเราสามารถจะ on top ไปได้ระหว่างทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกค่ะนะคะเราสามารถที่จะเอาตัวการขาดรายได้เข้าไปด้วยก็ได้สำหรับบางคนที่มองว่านะคะอีก5ปี10ปีมีความกังวลใจนะคะในเรื่องของการขาดรายได้ก็สามารถที่จะ on top เข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ตัวสัญญาหลักตัวนี้อย่างที่บอกค่ะเป้าหมายนะคะชัดเจนแน่นอนค่ะถ้าเรามีการวางเป้าหมายการค้นหาความต้องการตัวนี้นะคะเราก็คงต้องกลับไปเนาะนะวันที่เราเข้าไปคุยกับลูกค้าการสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะก็ยังคงต้องบอกอยู่ค่ะว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อสร้างความสัมพันธ์แล้วต้องไปลดความกังวลใจของเขาให้ได้นะคะดังนั้นผลิตภัณฑ์ของ SCB Protect นะคะในวันนี้นะคะตัวคุ้มออมสุขอย่างที่พี่ทวนให้อีกครั้งหนึ่งค่ะเราตอบโจทย์ได้หลากหลายจริงๆนะคะตรงนี้ก็อยากจะฝากน้องๆไปเนาะแล้วลองไปดูกันซึ่งพี่คิดว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่นะคะนำเสนอได้ขายได้ขายดีกับน้องๆทุกๆคนเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่คิดว่านะคะในส่วนของตัวแผนประกันตัวนี้มันก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะคะที่เราจะตอบโจทย์ให้กับปัจจัยหลักของลูกค้านะคะในเรื่องของการ ลดความกังวลใจนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุ้มครองรายได้สัปดาห์นี้ในเรื่องของการคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องนะคะเกี่ยวกับการออมนะคะการออมเนาะหรือว่าการเกษียณนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะไปตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะเหมือนที่บอกกันค่ะเรายังไม่ได้นะคะมีการเฉลยกันเลยเนาะเกี่ยวกับตัวเทปที่แล้วนะคะมีน้องๆนะคะในส่วนของการที่สอบถามเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้พี่ก็ได้มีการตอบกลับไปให้ทราบแล้วเนาะหลายๆคนยังมีการเขินอายกันอยู่นะคะที่จะมีการสอบถามเข้ามาไม่เป็นไรค่ะถ้าวันนี้ยังไม่แสดงตัวนะคะก็มีการหลังบ้านกันได้ค่ะนะคะหรือว่าเราก็คงอาจจะมีการพบเจอกันเนาะตรงนี้แล้วก็น้องๆรุ่นต่อๆไปนะคะก็คงจะได้มีการเรียนรู้กับพี่ๆนะคะซึ่งก็คิดว่าพี่ๆคงจะนำในส่วนของตัวนะคะความรู้ต่างๆไปช่วยแชร์กับน้องๆได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะเรายังมีอีกตัว2แผนแบบประกัน ที่จะไปตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มครองอีก2อย่างให้กับลูกค้าเนาะแล้วเราก็จะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเทปนี้นะคะพี่ก็จะมีคำถามถึงพวกเราว่านะคะในส่วนของแผนคุ้มออมสุขตัวนี้นะคะอยากให้พวกเรานะคะมีการแชร์กันเข้ามาว่าถ้าสมมุติว่านะคะลูกค้าต้องการที่จะซื้อทุนประกันสัก1ล้านบาท นะคะตรงนี้ตัวของเงินจ่ายเกินทุกๆปีเนี่ยลูกค้าจะได้รับเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพี่ขอคนแรกที่ตอบเข้ามานะคะว่าถ้าลูกค้าต้องการความคุ้มครอง1ล้านบาทนะคะตรงนี้ทุกๆปีจะมีเงินจ่ายคืนเท่าไหร่ ง่ายๆลองดูนะคะแย่งกันเข้ามาเลยนะคะเพื่อจะมาตอบกันเนาะแล้วเรามีของรางวัลเด็ดๆนะคะ เทปนี้พี่ขออนุญาตนะคะไม่แจกของของบริษัทเนาะอาจจะให้เป็นอะไรที่ limited ดีไหมคะแต่ยังไม่บอกนะโอเคนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูกันนะคะว่าในตอนที่เรา on air กันเนี่ยนะคะมีใครตอบคำถามตรงนี้เข้าบ้างนะคะก็สำหรับในวันนี้นะคะพี่เอก็สุดท้ายนะคะอยากให้กำลังใจทุกๆคนนะคะเหมือนกับทุกๆครั้งที่เราเจอกันนะคะอยากจะให้พวกเรานะคะส่งกำลังใจถึงการทุกๆพื้นที่นะคะวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะไม่ลืมกันนะคะอากาศก็ยังเปลี่ยนแปลงอยู่เลยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าอีกไม่กี่สักสัปดาห์เท่าไหร่ละเราก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะคะตรงนี้เนาะแล้วใครก็ยังเหมือนเดิมค่ะมีคำถามมีอะไรนะคะ Learning Center นะคะของ SCB Protect ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลให้คำตอบกับน้องๆเหมือนเดิมนะคะมีอะไรทักทายกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะสู้ๆกันต่อไปค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอกก็ขอนะคะลาพวกเราไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในเทปหน้านะคะกับรายการตีบวก skill เพิ่มความคิวในการลงสนามค่ะสวัสดีค่ะ